มาดามวิเวียนคนโคตรโคตรเฮงค่ะ คลิปนี้นะคะ มาดามจะมาพูดถึงนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างแอป Youpik กับแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งอื่นๆนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ไม่ว่าเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะคะ เจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นผู้ขาย ใครๆก็ทำได้ค่ะ เด็กเก้าขวบคุณตาคุณยายอายุเจ็ดสิบก็สามารถทำ Youpik ได้ แค่วันนี้คุณช้อปปิ้งในหมวด Youpik Choice นะคะ อัพตัวเองเป็น Youpiker แล้วคุณจะได้รับรหัสและรหัสนี้จะอยู่ไปกับคุณตลอดชีวิต ไม่ต้องต่อสมาชิกทุกปี ไม่ต้องรักษายอดที่นะคะ คุณมีสินค้าในมือมากกว่า สามหมื่น รายการนะคะ มีทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศกว่า สามร้อย แบรนด์นะคะ สามารถเอาไปแชร์ในช่องทางต่างๆ ได้เลยที่คุณมีนะคะ แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งอื่นๆนะคะ คุณต้องไปสมัครและลงรายละเอียดสินค้าเองนะคะ ด้วยตัวเองทั้งหมดยุ่งยากค่ะ ถ่ายรูปเองลงคอนเทนต์รายละเอียดเองทั้งหมดนะคะ ข้อที่สองค่ะ การขายนะคะ ที่ Youpik นะคะ คุณไม่ต้องเช่าโกดังเพื่อสต็อกสินค้าที่มีมากกว่า สามหมื่น รายการค่ะ แล้วนะคะที่ Youpik มีรูปแบบ professional สวยๆนะคะ พร้อมคอนเทนต์รายละเอียดสินค้านะคะ ให้คุณพร้อมแชร์ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งอื่นนะคะ คุณต้องสต็อกสินค้าเองนะคะ คุณต้องถ่ายรูปสินค้าของคุณเอง และก็ต้องคิดคอนเทนต์ของคุณเองนะคะ ลงรายละเอียดสินค้าของคุณเอง ยุ่งยากนะคะ และอีกอย่างนะคะ สินค้านะคะที่มีอยู่ใน Youpik มากกว่า สามหมื่น รายการ เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ทุกคนซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะขายไม่ได้ เพราะสินค้าใช้แล้วหมดไปมีการซื้อซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ แค่คุณซื้อกินซื้อใช้อุปโภคบริโภคอยู่แล้วนะคะ ปกติในชีวิตประจำวันของคุณ มันก็โคตรคุ้มแล้วค่ะ ข้อที่สามนะคะ การส่งสินค้าค่ะ ถ้าคุณขายสินค้าได้นะคะ Youpik นะคะ เป็นคนแพ็คสินค้าแล้วก็ส่งสินค้าให้คุณ ถ้าสินค้ามีปัญหา Youpik รับผิดชอบ หน้าที่คุณคือมีหน้าที่แชร์ แชร์ แชร์ แล้วก็รอรับเงินค่ะ ถ้าเป็นแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งอื่นๆนะคะ คุณต้องแพ็คสินค้าเอง ส่งสินค้าเอง ถ้าสินค้ามีปัญหา คุณก็ต้องรับผิดชอบเองนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ค่าตอบแทนค่ะ ถ้าคุณช้อปปิ้งใน Youpik นะคะ คุณจะได้เงินคืนตลอดชีวิตในการช้อปปิ้งของคุณเลย ไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรก็ตามนะคะ คุณได้เงินคืนทุกสินค้าเลย หรือว่านะคะ ถ้าคุณแชร์ลิงก์นะคะ สินค้าออกไปในโซเชียลต่างๆ แล้วมีคนกดสั่งซื้อเข้ามานะคะ ผ่านลิงก์ของคุณ คุณก็จะได้รับค่าคอมนะคะ ในทุกๆสินค้าตลอดชีวิตการแชร์ของคุณเลย และนะคะ Youpik ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้คุณอัตโนมัติทุกสัปดาห์เลยนะคะ กับบัญชีที่คุณเอาไปผูกไว้กับ Youpik นะคะ โอนเข้าให้อัตโนมัติทุกสัปดาห์เลยนะคะ โคตรง่ายค่ะ ทุกคนทำได้ มันโคตรง่าย ถ้าเป็นแอปพลิเคชันในการช้อปปิ้งอื่นๆนะคะ คุณก็จะได้รับกำไรจากการขายสินค้าปกติของคุณค่ะ ขายได้ก็ได้รับกำไรนะคะ ขายไม่ได้ก็ไม่ได้กำไรแค่นั้นเองค่ะ ฮันเน่อยากสร้างรายได้กับ Youpik และชิมิล่าดาวน์โหลดเลย Y O U P I K ใส่รหัสเชิญหนึ่งสามห้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วทักมานะคะ มาดามจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ ในกลุ่มไลน์เพื่อสอนงานสร้างรายได้แบบฟรีๆ
ดาวน์โหลดแอปเลย ใส่รหัสเชิญ หนึ่งสามห้าเจ็ดเจ็ดสอง